สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมคนส่องเลขครับ
ไปคนใหม่ครับ
แล้วก็พี่เล็กนะครับ วันนี้เรา3คนนะครับ
พี่เล็ก
อยู่ที่ต้นไม้พี่สาว
พี่สาว
ต้องบอกรอบที่ผ่านมานะครับคลิปผมไม่เข้านะทุกคนแต่ของพี่เอสเข้า
ใช่
2 ตัวด้วยนะครับก็จะเป็น
ครับ เข้าสองตัวก็คือ
6006
60ใช่605ที่เห็นอยู่เนาะที่นี่ประมาณต้นนี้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 
ครับก็จะมีอยู่ประมาณต้น ของพี่เอสจะเข้าอยู่ทุกคนแต่ของผมนี่หลุดเลยนะครับก็
แต่ใช่ใช่
มันเลข7ตอนนี้จะเลข5ใช่ไหม5กับ7เนี่ย ก็ต้องบอกว่ารอบที่ผ่านมามีเลขเข้าอยู่แค่ที่วัดกำพร้าเท่านั้น เนาะ ของผมอะเข้าที่วัดกำพร้าที่เดียว
อ๋อใช่ใช่ว่าคำพาใช่
นะครับ ก็จะเป็น
ใช่
6006เนาะวันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครเข้าเลยเนาะก็ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวรอบนี้
พิเศษวันนี้
ว่า
ฮะ
พิเศษคือ
นี่ไงวันนี้วันใหม่แล้ว
อ๋อวันเกิดพี่เอส
วันเกิดผมพอดีใช่ใช่ใช่
โอ้ นะครับ Happy Birthday พี่เอสด้วยนะครับ
ใช่ใช่ก็ขอตอนนี้ขอให้วันนี้ได้รับโชค
สาธุ
ได้รับโชคพี่สาวได้
ใช่ก็ขอให้พี่เอสเห็นเลขชัดๆเพื่อให้
เห็นเลยชัดๆก็เห็นงวดที่แล้วก็เห็นไง 605ใช่เห็นเห็นเห็น
FC เนาะ รอบที่แรกก็เห็นใช่ หวังว่ารอบนี้จะ
605 ใช่จะเข้าวัน
เข้า เนาะ
นี้จะขอ ทำสมาธิ
เชื่อไหม เดี๋ยว FC ถามว่าพี่อายุเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
ไม่บอกดีกว่า
เดี๋ยวไปบอกใต้คลิป
<laughs> ใครอยากรู้ก็เดี๋ยวไปคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่เอสแล้วกันเดี๋ยวพี่ก็จะคอมเมนต์ไว้นะครับ
คลิปใช่ใช่ ครับครับ
ว่าจะเป็นเลขรอบต่อไปหรือเปล่าก็เป็นได้
โอ้มาแล้วลม
โอ้ลมเย็นแล้วนะครับ
ลมเย็นแล้วลมเย็นแล้วฝนตกฝนตก
ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนตรง
เที่ยงคืนเที่ยงคืนของที่สามแล้ว
ใช่เที่ยงคืนตรงเลยทุกคนวันนี้นะครับที่เราเข้ามาวันนี้จริงๆเนี่ยเพราะว่าเราเลิกงานเสร็จแล้วผมก็มาเลยนะครับก็จะมาถึงตรงนี้ประมาณ
ใช่ใช่ ใช่ มาเลย ครับ
4-5 ทุ่มแล้ว
ครับ
แล้วก็มาแวะกินข้าวบ้านพี่เล็กแล้วก็ถึงจะเข้ามากันนะครับก็วันนี้พาคนมาขอโชคเนาะ
ครับ แล้วก็น้องอองก็พรุ่งนี้ติดงานต้องทำงาน
ก็หวังว่าในรอบวันที่
โอ้
16
16พฤษภา
พฤษภาเนาะทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเรา
ใช่
นะ
คลิปที่แล้ว
กับต้นไม้พี่สาว
ที่ ที่เราไปเจอของ ที่ต้นมะขามใช่ใช่
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ยังอยู่ไหมพี่เล็กได้เข้าไปดูบ้างไหม
พี่ พี่เล็กที่ตอนเข้ามาพี่เล็กเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานมีพายุฝนลมแรง
อืม
แล้วเจ้าของที่เขาบอกว่ามันเหมือนมีฟ้าลงแถวๆต้นมะขาม อืม
อืม
แล้วไม่มีใครเข้ามาดู
ก็เลยไม่มีใครไปดูเดี๋ยวต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นถึงฟ้าถึงลงข้นาดนั้น
โอ
เขาบอกว่าโอ้ยฟ้าขนาด ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไฟ ไฟดับอ่ะ
ไฟดับไฟกระชาก
มัน ทั่วประเทศเลยนะเมื่อวานนะฝนตก
เออเมื่อวานเนี้ยใช่ใช่
แล้วก็ฟ้าผ่ารุนแรงมาก
ฟ้าผ่ารุนแรงมากเออ
ที่พิษณุโลกพี่ปองเมื่อกี้คุยกันใช่ไหมฟ้าผ่าแรงมาก
ใช่ฟ้าผ่าคนตายเลย
ใช่ฟ้าผ่าที่พิษณุโลก
ฟ้าคนตายเลยใช่
เนาะที่อำเภอวังทอง
ใช่
คนตายเลยพี่เล็ก
คนตายเลย
ฟ้าลง
เดี๋ยวถ้ามีเวลานะถ้าไม่ดึกเกินไปหรือว่าถ้า เราอาจจะไปดูตรงจุดนั้นว่าเป็นยังไงเพราะ
ใช่
บางคนในคลิปก็บอกว่าไปยุ่งกับของไม่ดีของดำอะไรทำไมอย่างเงี้ย
ใช่บางคนบอกว่าเป็นของไม่ดี
เราก็ไม่รู้ว่ามีเนาะ
เราไม่รู้ว่ามีอะไร
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเพราะเราก็แค่ไปลองอยากจะขุดดูเฉย
ใช่ใช่
แล้วก็ไปเจอไป
แต่พี่แต่เจ้าของที่วะบอกเขาไหมเล่าให้เขาฟังใช่ไหม
อืม
อ๋อบอกแล้วแต่เขาก็ไม่สนใจอะไรเขาก็ปล่อยไว้อย่างนั้นไง
ของเก่าของเก๋
แต่ ใช่แต่ที่ตกใจก็คือที่เมื่อวานที่เขามาบอกพี่ว่า ฟ้า
ฟ้าผ่า
มีฟ้าลงมีฟ้าลงมีฟ้าลงแถวต้นมะขามเราก็ที่จะเกี่ยวอะไรกับของดำเราหรือเปล่านะ
เออ
เราก็ไม่รู้อะเนาะ
แล้วบางคนก็บอกว่าเป็นของดีเพราะมีพระเขาบอกว่าเป็นพระพิษณุโลกอะไรทักอย่างนี่แหละ
เหรอ อ๋อ
เออ เกี่ยวกับผมปะวะ
อืม
ถึงเห็นน่ะเหรอ
เออ
เออแต่เขาบอกว่าเป็นพระอะไรของพิษณุโลกนี่แหละเขาพูดนะ
เดี๋ยวถ้าเผื่อมีเวลาก็ไปดูแล้วกันนะแต่ถ้ามันยังไม่มันไม่ดึกมากเนาะถ้าเรายังไหวแล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูที่
เออ เฮ้ย อะไร ตกใจหมดเลย
เฮ้ย
อะไร
นี่หลังพี่สาว
อะไรเอส
อืม
อะไร
ดูดิ
เฮียเอสมีคนเดินว่ะ
เพื่อดูหลังชุดนะครับ นั่นไง มองเข้าไป น่ะเห็นไหม
ไม่มีว่ะ
มีลองดูดิลองดูดิ
ไม่มี
กล้องไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย ไหนอะ
นี่มาตรงนี้ นี่ เมื่อกี้ผมมองลอดชุดไป
มีว่าเพียกเห็น
ลอง
เอสบอกอยู่ข้างหลังชุด
หลังชุดใช่ใช่ลองมองลอดชุดไปนั่นไงนั่นไงเห็นไหม
หุย เอสมาอีกแล้ววะ
ใช่
ไงไม่ต้องสนใจเขาไหม
ไม่ต้องสนใจเขา มานะครับเห็นเมื่อกี้ผมมองลอดชุดไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหม
อุ้ย
ก็ปล่อยเขา
แล้ว
อยู่ไป
คือบริเวณนี้เขาไม่
เขาเข้าไม่ได้จะเข้าไม่ได้แหละ
มาไม่ถึงมาไม่ถึงเลย
ใช่เขาจะเข้าไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ครับพี่เพื่อนๆนี่
ยังอยู่นะยังอยู่ทุกคน
ยังอยู่ใช่ใช่
เห็นว่าเราปล่อยเขานะ
ใช่ใช่คือ
แต่กูทนไม่ได้หรอกนะ
อย่านี่อย่าไปให้ความสำคัญกับเขา มีหลายคนบอกว่าก็
กูทนไม่ได้หรอกเนาะ
อย่าเลยอย่าไปทำเขาเลย ไม่ต่างคนต่างอยู่อ่ะพี่
เอสได้เหรอ เอาเลยนะ
พี่มองยา พี่อย่าไปทำเขาต่างคนต่างอยู่ โอ้
ไปใช่ไหม
เหมือนต่ำลง เหมือนเลียดพื้น
เพียกเมื่อกี้น่าจะเอาหนังกระติกมาด้วยอ่ะ
ปล่อยเขาไหม
ก็ต้องปล่อยอย่างนั้นแหละเราไม่รู้ว่าเขาไปยัง พอนะปล่อย น่าจะไปแล้วมั้ง
ไม่เห็นแล้วอ่ะ ไม่เห็นแล้ว
อยู่หลังชุดนั่นแหละแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ใช่แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนกับว่าต่ำลงต่ำลงแล้วก็ อยู่หลังชุดอะ
เฮ้ยพี่เล็ก ได้ดูตัวนั้นดิเป็นเลข9ชัดเลยอะ เห็นไหม
โอ้ที่ฝนมันตกหนักมากจนลบไปหมดเลยนะ
อืม
ไม่เหลือแป้งไม่เหลืออะไรเลยนะเนี่ย
นี่ ทุกคน ตัวนี้เป็นเลข9ชัดมากเห็นไหม เฮ้ยงวดหน้า91แน่เลยอะ ชัดมากเลย
เดี๋ยวเราจุดธูปบอกกล่าวพี่สาวเราก่อนไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมไปไหว้พี่สาวก่อนเลยเรามา
ไว้พี่สาวก่อนป่ะใช่
ชี้เลขให้ดูแล้วกันว่าปีเลขอะไรตรงนี้นะครับไปครับไปไหว้พี่สาวก่อน
ใช่ใช่ไป อันนี้คือล้มมาหมดเลยใช่ไหมชุดพี่
ใช่
อันนี้
ทั้งมาเป็นแถบเลย
เอ็นลองดูข้างหลังดิ อยู่ปะ
เดี๋ยว อันนี้คือชุดพี่สาวล้มหมดเลยแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งไปจัดมาใหม่นะครับ
1 2 3 4 5 6เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ทำไมลมมันแรงจังอะ ตอนนี้ลมแรงมาก
เหมือนฝนจะมาเสียงเหมือนฝนจะมา
เออ
ผมว่ามาคราวหน้าจะต้อง พี่จะต้องหาซื้อ เนี่ย ที่แขวนใหม่ให้มัน ใหญ่ๆหรือเปล่าพี่ให้มันแบบ ไม่ล้มอ่ะ
ลมแรงอ่ะพี่เล็กจุดธูปยัง
จุดธูปไป
ลงไม้เนี่ยจุดไม่ได้
สาธุสาธุสาธุอ่ะเดี๋ยวเราบอกกล่าวต้นไม้ใหญ่กันนะฉันนาง
สาธุ ฉันนั่ง
ปฏิคิปามิ
ปฏิคีปามิ
ลุกขมูลิกังคัง
ลุก ขมูที่กลางคัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อ่ะบอกกล่าวพี่สาวเลยญาติสนิทมิตรสหายสาธุครับ
สาธุสาธุ วันนี้พวกเรานะครับทั้ง3คนนะครับมาขอโชคขอลาภไปสื่อกลางให้กับ FC ทางบ้านนะพี่สาว
ก็ขอบคุณพี่สาวที่ งวดที่แล้วทำให้ผมได้เห็นเลขเนาะ
ใช่
605งวดนี้ก็ขอเลขสักหนึ่งเลขนะเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องนะพี่สาวนะ
หนึ่งชุด
อุ้ย
โอ้ยลมมาเลย
มาเลย
ลมแรงเลยทุกคน
พี่สาวธูปมงคลเลย นะพี่สาวธูปมงคลเลยนะครับ
สาธุขอ3 ตัวตรงนะครับให้กับ FC ด้วยนะครับสา
เดี๋ยวนี้จุดเองผมจุดเองนี่ผมจุดเอง วันนี้ผมจุดเองนะครับ ก็ขอให้เลขที่จุดนะเป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำนะพี่สาวนะถูกต้องนะครับ
ขอเลขนำโชคเด้อสา
ใช่อุเยอเยอุอากาสะ อุเยอเยอุอากาสะ อุเยอเยอุอากาสะ มะอะอุอุอะมะอะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชาติ ตินะชาลี โชคลาภไหลมานะชาลีติ มะม่วงมะม่วง ส้มโอดิ มงคลทั้งนั้นเลย
เอา
เอ้ยเออนี่ไงเออนั่นแหละ
โอ้อ่ะเลยโอ้ครับ
ถูกเปล่า ถูกด้านป่ะ
ถูก
เดี๋ยวเรา รินเบียร์ให้พี่ดำรงก่อน
บอกพี่เขาด้วย
สาธุสาธุพี่ดำรงนะครับถ้าอยู่บริเวณนี้เนาะ น้องๆนะครับ ผมคนส่องเลขบอกไอ้คนใหม่แล้วก็พี่เล็กนะครับมาขอโชคขอลาภ ที่นี่นะครับก็หวังว่าจะดลบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราเนาะแล้วก็ FC ทางบ้านขอให้พวกเราเห็นเลขอยู่บนต้นไม้นี้ไปฝาก FC ทางบ้านในงวดวันที่ 16 พฤษภานี้นะครับขอให้ทุกคนมีเงินมีทองใช้หลุดพ้นจากหนี้สินทั้งหลายขอให้ทุกคนมีเงิน มีทองใช้ทุกคนเด้อสาธุมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวย สาธุ
วันนี้นะผมจะเอาจากเลขมงคล แล้วก็ต้นไม้ ผมจะหาแค่2ชุดเท่านั้น จะพยายามหาแค่2ชุดเท่านั้น
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราวางไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูรอบนอกก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอให้เขาได้กินตรงนี้ก่อนนะครับ
เลงก่อนเลงก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆโรยแป้ง
36เห็นไหม นี่เลข3นี่เลข6เห็นไหม3กับ6เลย สาธุมาทุกคนมาออกมาข้างนอกก่อน ไม้ชน อุ้ยเอ๊ะอุ้ย
หืม
ข้างหลัง
ยังไม่ไปใช่ไหม
ยัง ไม่เข็ดไหม เมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
อย่าไปทำเขาเลย อะไร อะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ ต่างคนต่างอยู่เถอะเนาะ เราดูเรื่องของเราไปเถอะ เราคิดว่าเขาเข้ามาไม่ได้หรอก อุ้ย
เอ็ดมึงอย่าไปส่องเขาดิ ปล่อยเขา
ไม่ใช่ส่องอะไรส่องเลข นี่ชัดเลย
เห็น91อะชัดมาก91ชัด
นี่ชัดกว่าพี่มาดูกล้องผมก่อน เดี๋ยว ดูดิ
เลขอะไร
น่าจะเป็น7
73
732
นี่6
เนี่ย
73
73แล้วก็ข้างล่าง2ป่ะ
อืม
732ตรงกันเนาะพี่เล็กกับผม อันนี้เป็นเลขที่ผมเห็นเนาะ
จริงๆส่องอย่างนี้ไม่ลงแป้งก็ดีเหมือนกันนะ
เนี่ย ชัดชัดชัด โอ้ยตาเปล่าก็ชัดพี่ มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ
เห็นก่อนแล้วไง
เนี่ยแหละพี่สายเลขนี้แหละ732เนี่ยแหละ มีเสียงด้วยวันนี้
เสียงอะไร
ตรงแสง อึดอึด732นะครับเพื่อนๆ ชัดจังเลยพี่
วันนี้ขอสื่อสารหน่อยได้ไหม
ได้
ถามตอนนี้เลย
ลองถามเลยถามไม่ได้ถามแต่อะไรกินอ่ะ อันนี้ เราถามที่เราถามเราไม่รู้นะว่าพี่ดำรงหรือว่าพี่สาวเป็นคนตอบเราเนาะเดี๋ยวลองถามดู ช่วยกันฟังนะครับ สวัสดีครับพี่ ว่าไง พี่ครับพี่ครับ
ไอ้คือ สวัสดีครับผม
เริ่มต้นกระทักทายเลยว่าไงพี่สาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มีมะม่วงนะครับพี่ผลไม้นะครับของหวานนะ พี่ดำรงวันนี้มีเบียร์นะครับพี่ พี่ดำรงครับน้องมาไหว้นะครับ พี่สาวน้องขอเลขวันเกิดสักหนึ่งชุดครับ
ไม่มาเลย
มาละเริ่มมาละ พี่สาวขอเลขสักหนึ่งชุดนะครับ เมื่อกี้ยังว่าไงอยู่เลยนะ
อะไรดำลงอะไรทุกอย่าง
ดำลงนั่นแหละเขาบอกดำลงนั่นแหละพี่ดำรงนั่นแหละดำลงเลยนะครับพี่ดำรง
ได้ยินมันดำลง สวัสดีครับพี่ดำรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดำรงครับ
พี่ดำรงเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะไปทำบุญสังถวายสังฆทานนะพี่ คือวันนี้นั่นแหละวันนี้ตอนเช้าเดี๋ยวผมจะไปตอน7 โมงนะ เหมือนเขาสาธุอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงเช้าผมจะทำบุญให้ทุกคน
อย่าพูดสิ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ดำรงครับ ไฟจะหมดแล้ว
เหมือนถ้าไม่พูดเขาก็จะไม่ยอมพูดไง
ใช่พี่ดำรงไหมครับ ใช่พี่ดำรงหรือเปล่าครับ เขาพูดอยู่นะแต่มันเสียงมันไม่ออก
ที่ต้องไปถือไว้ตรงนู้นแล้วไปไว้ใกล้ๆต้นใกล้ๆกองปลวกอ่ะ
เอาดีกว่า ให้พี่เล็กมาถือดีกว่าวันนี้กุลถือเห็นไหม พี่เล็กมาดิ จะขึ้นตรงกับพี่เล็กก็ได้ จับไว้
ต้องจับเสา
จับ
ลำโพงเนี่ยนี่ไว้จับไว้
อย่างเงี้ย
อ้าขึ้นอ้าขึ้นนี่ลำโพงนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไม่มา
ไม่ได้
ไม่มา
ไม่มาแต่แรกก็จ้าดีนะ
ตอนแรกก็ตอบอยู่
ใช่ตอบอยู่ แรกก็ตอบดีอยู่นะ วันนี้ไม่มีเสียงหวีดนะ
เสียงหวีดไม่มี
ไม่มี
สวัสดีครับ
สื่อสารไม่ได้เลยตอนแรกได้นะมีผู้หญิงมาร้องมา มีผู้หญิงมาตอบรับแล้วก็มีผู้ชายมาพูดว่าดำรง สัญญาไม่มีเขาอาจจะสื่อกับเราไม่ได้ก็ได้พี่
แล้วพี่สาวเคลียร์ออกหมดแล้ว
พี่สาวเขาไปไหนแล้วเนี่ย พี่สาวไปไหนแล้วหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ค่อยให้หวยเท่าไหร่
ก็ เลขนะครับเลขมงคลวันนี้เนาะ นี่มาดู164 164 164 194
64มันตรงกับเลขเครื่องบินป่ะ
164 194นะครับ
ไม่รู้เลขอะไร
ไม่รู้
เครื่องบินไม่รู้
เครื่องบินมันเลข64 964
อ่ะไปดูเลขใช่ไหมใช่ไหมพี่บอกว่า164แหละ
ใช่
เดี๋ยวดูเลขธูปมงคล
อาจจะออกงวดนี้ก็ได้เลขเครื่องบิน
ใช่ 164 หรือ 194
เพราะว่างวดนี้มันออกคนตายด้วยไง
เอ็ด
ฮะ
60นะ
64 64 94จะไม่มางวดนี้ดูดิ ที่เราหมายมันปั้นมือไว้อะ
อ๋อมันมีหนึ่งด้วยป่ะ
นี่ไง1619
เนอะ
6494
นะก็ประมาณนี้ นะครับสาธุสาธุ มากดไหมหรือไม่มา
เอาเลย
อิทังเม
อิทังเม
ญาตินางโหตุ
ยตินังโหตุ
สุขิตาโหตุญาตโย
วิตาโหตุยาตโย
ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำจงสำเร็จแต่
พี่สาว
พี่สาวพี่ดำรงขอให้มีความสงบสุข ขอให้ หลุดพ้น ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
164 194เดี๋ยวขยับของออกเนาะ เพื่อที่จะ โรยแป้งเนาะ
เห็น850ว่ะ เดี๋ยวเอาไปฟัง
เก็บไปเลย
ไปฟัง
ฝา
เอาเบียร์มันออกมาเนี่ย
เก็บไปแล้วเนาะ
เก็บเลยเก็บเลย
สาธุเสสังเอาเอสเสสังให้หน่อย
เสสัง
สาธุ
เสสังมังลายาจามะเสสังมังกะโล เหลือเดเหลือทานขอให้ลูกทานเถิด
สาธุ เอสเปียกแล้วเมื่อกี้นะ
เราจะทำการโรยแป้งนะครับ
ตรงนี้เป็น49นะตัวใหญ่เลยนะนี่4กับ9นี่
สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิขอให้ได้รับโชครับลาภด้วยเถอะสาธุ
เพียงสาธุสามตัว ตรงๆงวดนี้ก็ขอให้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้าน ใครเห็นเลขอะไรอย่าลืมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้ปังๆรวยๆเฮงๆทุกคนเด้อสาธุ
แกะไปทั้งอันได้ไหมเนี่ย
จะเอาไปทำอะไรเลขเออว่ะตัวเดิมเหรอพี่เล็ก
เป็นเลขเลยเนี่ย
จะเอาไป
ไม่รู้เนี่ยเอาไปสิมงคลว่าพี่สาวให้หรือเปล่า21540เหรอ
ตัวเดิมเลย
เหรอ
แต่ตัวนี้เห็นจะเป็น12ใช่ไหม
อืม
ตัวนี้0
เทซ้ำอ่ะมันเพราะเลขมันขึ้นแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ลองดูลองดู
มันเหมือนเลขขึ้นแล้วหรือเปล่านี่อยากเทซ้ำไง
ขอ
สาธุสาธุพี่สาวขอโชคขอลาภขอเลขนี้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้าน
นี่แหละ ขอเป็นเลขวันเกิดให้ผมหน่อยนะพี่นะ
สาธุคือเลขมันอยู่ข้างล่างวะ
อืม เลขมันประปราย
เฮ้ยเสียงเหมือนคนนะ
เสียงเหมือนเด็กร้องพี่ เออเออ
แป้งมาจากไหนวะ
ก่อนไหมไฟจะแยงเลยนะ เห็นไหมพี่ เห็นไหม
อยู่ตรงกลางนั่นแหละ คิดว่านะ ตัวเนี้ยนี่เป็น6ป่ะเนี่ยตัวเนี้ยเลข6ป่ะนี่เหมือน8นี่เหมือน เติมก่อน เอ๊ะเห็นยัง
ไม่เห็นอะ
ลงล่างไหม มันข้น
เขย่าเดี๋ยวเขย่าเขย่า
ทีหลังถ้ามาโรยนี้มันต้องซื้อแป้งอันนี้มา แป้งเย็นอ่ะมันกอดกัน
หมดแล้วอะ
หลับตาแล้วก็ลืมตามาเห็นเลขอะไร 75เห็นอยู่ตัวเดียว
เห็นเลย
7 กับ 5
ตรงนู้นริมนู้นเหรอ
เนี่ย7 กับ 5เนี่ย
ใช่ใช่
7 แล้วก็ 5เห็นแค่เนี้ยเห็น75แค่เนี้ย
เห็นอยู่
โอเคผมเห็นแค่นี้นะเดี๋ยวพี่มองดูต่อแล้วกันนะ ครับ โอเคเนาะ ส่องไปข้างล่างเลยนะเผื่อใครจะเห็นเลขอะไรนะครับ ครับสำหรับเลขในวันนี้ของพี่สาวต้นประดู่เนาะในคืน วันเกิดของตัวเองเนาะได้ประมาณนี้ดูสู้ให้ตัวนี้นะครับ มีใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะก่อนหนึ่งขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องนะครับแบบคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูอองนะครับนี่ขอบคุณพี่เล็กด้วยครับที่ช่วยกันหาเลขนะขอพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับผมในวันนี้16 พฤษภาคม 2568นะครับผม พอดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ